ทหารบกนะครับ จริงๆทหารบกเมื่อวานนี้ถ้าชนะเนี่ยจะเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นไทยลีกทันทีนะครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าเทศบาลเมืองปราจีนนี้เล่นในบ้าน
ครับ
นะครับ
แล้วปราจีนเนี่ยเขาต้องการคะแนนเพื่อหนีตกชั้นด้วยนะครับ
ครับ ก็ปรากฏว่าทางด้านนาทีครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอกันศูนย์ศูนย์
ใช่ครับ อืม
จนกระทั่งมาท้ายเกมนี่นะครับ
ครับ
ก็เป็นทีมเจ้าบ้านมาได้ประตูชัย
จารุวัฒน์นามูลนะครับ
ครับผม
ดูดูดิ บอลมันแทบจะไม่ไปมันติดน้ำนะครับ
ครับผม คือจังหวะ เนี่ยยิงจังหวะเปิดบอลอะไรมันอาจจะผิดพลาดไปหน่อยครับ
ครับ
เจวัฒน์นามมูลนิมาโมงเรียกว่าเหมือนบอลฉลับน้ำนิดนึงด้วยนะครับผมเข้าประตูไป
นี่แหละ ซองแตกนะครับผู้รักษาประตูสุริยา
ครับ
อาหาซิเมนะครับ ผู้รักษาประตูของ ทหารบกแล้วประตูที่มันเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมด้วยนะคุณคุณโดใช่ไหม
ครับ นาทีที่แปดสิบเจ็ด
เออ แล้วก็ทำให้ทหารบกยังต้องรอการไปฉลองต่อไปอ่ะจริงๆดูแล้วก็ก็น่าจะได้เลื่อนอ่ะ